สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีโชคเก้าชั้นนะคะ เป็นไซส์ กลางๆนะคะ ไซส์กำลังพอดีพอดีนะคะ แบ่งปันค่ะ ก็มีเริ่มที่ราคาเบาๆนะคะ มีราคาเบาๆให้เก็บด้วยนะคะ มาเริ่มที่กระถางแรกนะคะ กระถางแรก จะเป็นด่างเขียวนะคะ ด่างเขียว อ่า น้องเข้าสีแล้วนะคะท่านผู้ชม น้องเข้าสีแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็มีอยู่ที่ประมาณสามต้นนะคะ ก็รอให้ระบบรากน้องมาเยอะนะคะ แล้วก็ทำการแยกนะคะ แยกต้นเพิ่มได้อีกเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้คุ้มมากเลย วันนี้นุชให้พิเศษเลยนะคะ อ่ะ นุชให้ที่สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นุชให้ที่สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะ สีเข้าแล้วค่ะ ปกติน้องจะเป็นใบเรียวยาวนะคะท่านผู้ชม แต่ว่า อ่า ใบนี้เขามาแปลกนะคะ เขามา เขามาเป็นทรงใบอ้วนนะคะ และเข้าสีแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องลุ้นด่าง ไม่ต้องลุ้นสีนะคะ สีก็จะเข้าเป็นทางโทน อ่า ม่วงนะคะ ม่วงชมพูนะคะ สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีค่ะ อ่ะ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สอง สีดีแบบนี้เลยนะคะ ด่างดีสีดีนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ นุชขอค่าจัดส่งนะคะ ต้นนี้ให้ที่สามร้อยเก้าสิบนะคะ สามร้อยเก้าสิบ ค่าจัดส่งนะคะ แปดสิบบาทนะคะ กระถางละแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ไซส์กระถางห้านิ้วค่ะ ไซส์กระถางห้านิ้ว ต้นละสามร้อยเก้าสิบ ค่าจัดส่งแปดสิบบาทนะคะ อ่ะ มาที่ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นด่างขาวแฉลบนะคะ ก็มีหน่อใหม่ออกมานะคะ อ่า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือ คือหน่อใหม่ของเขานะคะ อ่า อยู่ในกระถางแปดนิ้ว อ่า อันนี้นุชให้ไปเลยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ อ่ะ มาที่ต้นดำกันบ้างนะคะ ดำม่วง สวยมากเลย อ่า น้องก็เป็นทรงยีราฟนะคะ สวยมาก อันนี้นุชให้ที่แปดร้อยนะคะ แปดร้อยส่งฟรี สวยมากเลย นี่ ใครอยากเก็บนะคะ อ่า ไป โชว์นะคะ ตั้งโชว์สวยๆเลยนะคะ อ่า ใส่กระถางแล้วนะคะ กระถางขาวก็สวยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำไปโชว์ได้เลย อ่า อันนี้จะอยู่ที่ อ่า แปดร้อยส่งฟรีนะคะ อ่า แปดนิ้วเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นด่างนะคะ ด่างกระจายเลยนะคะ ด่างกระจายม่วงชมพูนะคะ อ่า แปดนิ้ว อ่า ไซส์นี้กระถางนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะคะ อ่า อันนี้ก็ใบใหม่กำลังมานะคะ ใบใหม่กำลังมา ตัวนี้ก็จะเป็นด่างขาวม่วงนะคะท่านผู้ชม ด่างขาวม่วงสีดีเลย อ่ะ อันนี้ให้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีกระถางแปดนิ้วเช่นกัน อ่า วันนี้นุชฝากไว้ด้วยค่ะ ชอบตัวไหนก็โทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้ค่ะ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า นะคะ วันนี้นุชฝากด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ